สามารถบรรลุจุดสุดยอดได้ในทันที
เอา หมากินข้าวกับปลานะครับ
โดยไม่ต้องมีการถูกต้องสัมผัสกัน
ปลาที่ผมกินไม่หมดนะครับ
และชอบพักผ่อนนอนหลับในสถานที่สงบตามถ้ำเหล็กไหลจัดเป็นสัตว์ที่ประเสริฐเผ่าพันธุ์หนึ่งของโลก
เพราะว่าโควิดระบาดนะครับมันเขามาเนี่ยลูก
จัดอยู่ในจำพวกเทพ แต่เป็นเทพที่มาชดใช้วิบากกรรมในโลกมนุษย์ ดังนั้นจึงทำให้มีพวกยักษ์ คนธรรพ์ ครุฑ นาค คอยให้ความอารักขาอีกทีหนึ่ง เหล็กไหลมีถิ่นกำเนิดและบารมีที่แตกต่างกันไปตามเผ่าพันธุ์และวรรณะ ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะและสมมุติเรียกหาเพื่อให้เห็นความแตกต่างชัดเจนขึ้นเท่านั้น
นะครับเดี๋ยวจะนอนแล้วนะครับอันนี้เที่ยงคืนแล้วนะครับ
ประเภทของเหล็กไหลนะคะจะมีอยู่
หิวรอบดึกนะครับ
10 ประเภทที่เรียบเรียงมาได้ ประเภทที่ 1 เลยก็คือเหล็กไหลโกดปี เป็นเหล็กไหลที่หาได้ยากที่สุด และมีอิทธิฤทธิ์มากที่สุดในบรรดาเหล็กไหลทั้งหมด เพราะเนื่องจากตัดได้ยากมาก ถ้าตัดไม่ดีอาจถึงชีวิตได้ และการเก็บรักษาก็ยากเช่นกัน เป็นเหล็กไหลที่ยังไม่แข็งตัวตามธรรมชาติ เหล็กไหลโกดปีมีลักษณะสีเขียวคล้ายปีกแมลงทับ หรือสีออกประกายรุ้ง และยังสามารถเปลี่ยนสีได้เรื่อยๆ บางที่เรียกเหล็กไหลชนิดนี้ว่าเหล็กไหลปีกแมลงทับ ยังไม่สามารถระบุน้ำหนักได้และจุดแข็งตัวได้ ความสามารถก็คือล่องหนหายตัวได้ สามารถทะลุผ่านวัตถุได้ทุกชนิด มีคุณสมบัติในการดับพิษไฟ
กินข้าวเยอะๆนะลูก
และความร้อนทุกชนิดกินดินปืนแคล้วคลาด
บ้านเราไม่มีอะไรกินอ่ะเหมือนเขาหรอก
มหาอุดคงกระพัน
พ่อตกงานเนี่ยมีรอยสักใครจะเอา
กันสัตว์มีพิษและภูตผีปีศาจได้ทุกชนิด เหมาะสำหรับเสาะหามาเพื่อใช้ในการฝึกอภิญญาและเพิ่มพลังของสมาธิ
มีรอยสักใครจะเอา เรียนไม่สูงด้วย
สามารถสร้างภาพมายาให้กับเจ้าของได้เช่นกัน
เรียนไม่สูงด้วยใครจะเอา
เช่นบางครั้งจะแสดงเป็นภาพเจ้าของให้คนอื่นเห็นว่ามีเจ้าของอีกคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆ
นะ ใครจะเอากินปลานะหมากินปลานะครับทุกคนนะครับ
คือนั่งอยู่คนเดียวแต่คนอื่นสามารถมองเห็นเป็นสองคนได้นั่นเอง และมีพลังป้องกันตัวเองสูง สามารถช่วยปรับอุณหภูมิในร่างกายเจ้าของให้มีความสมดุลได้
อร่อยไหมลูก อร่อยใหญ่เลยนะครับ
เช่นเวลาร้อนก็จะแผ่กระแสความเย็นให้
กิน กับปลานะครับ
ส่วนเวลาหนาวก็จะปล่อยพลังกระแสความอบอุ่นมาให้
ปลานะครับ ขนมนี่หวานเกินไปนะหมาไม่กิน
สิ่งที่ชอบกินก็คือพลังงานไฟฟ้า ชอบน้ำผึ้ง และอาบแสงจันทร์เมื่อยามพระจันทร์เต็มดวง ชนิดที่ 2 คือเหล็กไหลเจ้าป่า มีอานุภาพใกล้เคียงกับเหล็กไหลโกดปี มีลักษณะสีดำเหมือนนิล กลม หากเป็นประเภทที่หาได้ยากจะยังไม่มีการแข็งตัวตามธรรมชาติ บางแห่งเรียกว่าพญาสมิงเหล็ก เพราะมีความเชื่อกันว่าเหล็กไหลชนิดนี้มีเทพที่เป็นเจ้าป่าคอยปกปักรักษาอยู่นั่นเอง ส่วนความสามารถมีอานุภาพเป็นรองแค่เหล็กไหลโกดปีเท่านั้น สามารถกินดินปืน พลังงานไฟฟ้า ดับความร้อนและพิษร้อนได้ทุกชนิด สามารถล่องหนหายตัวได้ป้องกันภูตผีปีศาจมีพลังป้องกันตัวเองสูง
ก็ถ้าชอบวัตถุเครื่องรางก็ ติดต่อมาหาพ่อค้าสายบุญได้นะครับมีทุกเหล็ก
สามารถช่วยปรับอุณ